Where did you say you were going again? คุณว่าคุณกำลังจะไปเมืองไหนนะ ตม.หน้าเหี้ยมมองหน้าผม สลับกับใบเข้าเมืองกับพาสปอร์ต ทวนคำตอบที่ตอบซ้ำไปแล้ว3 ครั้ง คงคาดหวังว่าผมจะพลั้งในรอบที่4จากนั้นก็คงเฉดหัวกูเข้าห้องเย็น เค้นและส่งผมกลับบ้าน แต่ ผมว่าผมตอบไปแล้วเป็นครั้งที่3อย่างฉะฉาน นี่ครั้งที่4ผมคิดว่าผมคงต้องสะกด E F H R A T A อีเฟรตา ตม.เหี้ยมเหลือบมองเอกสารและมองหน้าผมอีก เป็นรอบที่5 You sure? Because I have never heard of that name. แน่ใจเหรอ เพราะผมไม่เคยได้ยินชื่อเมืองนี้มาก่อนเลย <laughs> คือพี่ครับ ผมเนี่ยไม่อยากหยาบคายเลย เพราะนี่จะปี 2020 แล้ว แต่อารมณ์มันขึ้น สันดานผมมันออก ผมขอหน่อยละกันนะครับ ไอพี่ตอมอหัวโล้นหน้าโหดหนวดจิ๋ม ไอพี่คนมี character ผมรู้ว่าพี่ไม่ได้เหยียดผมหรอก พี่ก็แค่กำลังทำตามหน้าที่พี่ คือจับผิดเจ๊กผมตรงที่ดูจะหนีเข้ามาทำงานจากเอเชีย แล้วเลือกจับผิดพวกที่พูดอังกฤษไม่ค่อยได้ ดูเป็นมึน แล้วส่งเขาเข้าห้องเย็น เค้นเอาความจริง อันนี้ผมเข้าใจ แต่พี่ครับ ฐานข้อมูลมันควรจะบอกพี่ว่าผมมาอเมริกาเป็นครั้งที่4พาสปอร์ตผมอาจดูใหม่ เพราะบ้านผมแม่งให้อายุแค่5 ปี แต่ครั้งแรกที่ผมมาเนี่ย ผมมาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน ครั้งที่2มา work ครั้งที่3นี่เหี้ยสุด เอ้ย โหดสุด ผมซ้อนมอเตอร์ไซค์คนบ้าผ่าประเทศพี่ ภาษาอังกฤษผมก็คิดว่าผมออกเสียงดี เพราะผมกระเสือกกระสนฝึกห่อลิ้น กลั้วมันมาเป็นเวลากว่า 13 ปี พี่อาจจะงงชื่อเมืองที่ผมไปนิดหน่อย แต่ผมก็มั่นใจอีก เพราะตลอดหลายปีที่ผ่านมาผมมีอาชีพเป็นนักเขียน หนังสือดังเรื่องเดียวของกู เอ้ย ผมมันคือเขียนจากชื่อเมืองที่ชื่อว่าอีเฟรตา ดังนั้นมันมีเมืองนี้ครับพี่ มันมีชื่อเมืองที่ชื่อว่าอีเฟรตา มันมี และผมว่าผมออกเสียงไม่ผิด พี่ครับ 13 ปีผมมั่นใจมาตลอด แบบไม่เคยข้องใจอะไรกับเมืองนี้เลยสักนิด จนวันนี้กูมาเจอมึงนี่แหละ โอ้โห มึงจะถามหาเหวอะไรนักหนา 4-5 ครั้ง จากที่กูมั่นใจกูจิตตกแล้วเนี่ย เฮ้ย ตกลงเมืองที่กูเคยอยู่ชื่อเอเฟรตาจริงเปล่าวะ ที่ผ่านมากูออกเสียงถูกปะเนี่ย เฮ้ย หรือจริงๆกูไม่เคยไปอีเฟรตาวะ กูอาจจะแค่ล้มในห้องน้ำตอนที่น้องชายต่อยหน้า แล้วฝันไปเองว่ากูเคยมาอยู่ที่นี่ กูอาจจะอยู่ในโลก The Matrix คริสกับเดวิดอาจเป็นแค่บุคคลที่กูสร้างขึ้นมา ไหนจะไอสตีฟที่ตอนนี้น่าจะรอรับกูอยู่ข้างหน้า ก็อาจเป็นเพื่อนในจินตนาการที่กูหลอนแล้วแต่งออกมาหลอกคนอื่น ไหนจะวีซ่า10 ปีที่กูได้มา เฮ้ย หรือว่ากูมาผิดสนามบิน เฮ้ย ผมถามจริงๆเหอะไอ้พี่ตม.กูควรต้องมาวิตกจริตอะไรขนาดนี้ตอนนี้ไหม อีเฟรต้ามันมีกูมั่นใจมึงอย่าทำเหมือนกูเพิ่งมาครั้งแรกอย่าทำกับกูเหมือนไอ้สองเกาหลีเมื่อ13ปีที่แล้วเลย What about Moses Lake? แล้วเมือง Moses Lake ล่ะ สงบสติอารมณ์ผมถามกลับไปด้วยชื่อเมืองที่ใหญ่กว่าในละแวก ด้วยการม้วนลิ้นแตะเพดานปากเคาะเสียงเคที่ชัดที่สุดที่เคยพูดมาในชีวิต No งั้นเอาใหม่ ลองชื่อเมืองที่ใหญ่ขึ้นใส่ลิ้นเข้าไปอีก แล้วเมือง Wenatchee Tri-City Ellensburg ล่ะ No No ก็เหี้ยละ หรือว่านี่กูไม่เคยมาจริงๆวะชิบหาย ขายหนังสือไปแล้ว 30,000 เล่ม Oh, did you say Ellensburg? อ๋อเมื่อกี้คุณพูดว่าเมืองเอเลนเบิร์กเหรอ I used to go to concert there. It's famous. ผมเคยไปคอนเสิร์ตที่นั่น ที่นั่นดังนี่ ขอโทษที่ถามคุณหลายครั้งนะคุณจะไปเมืองชื่ออะไรนะ อีเฟรตา นั่นแหละพอดีคนฝั่งนี้เราไม่ค่อยข้ามไปฝั่งโน้นหรอก <laughs> เราไม่รู้จักหรอกโทษทีนะ <sighs> กว่าแม่งจะสแตมป์ให้กูเข้าเมือง คือ มึงไม่รู้จักกูไม่แปลกใจ กูเข้าใจดี ถ้ามึงรู้จักสิกูจะแปลกใจเพราะตอนที่กูไปกูก็แปลกใจว่ากูมาถึงตรงนี้ได้ยังไง แต่ถ้ามึงไม่เคยไปไหน มึงก็ช่วยบอกกูตรงๆได้ไหม เฮ้ย อย่ามาเสือกโชว์ภูมิหาเรื่องกูกูไม่ใช่เด็กอายุ17อย่ามาตัดสินกูจากรูปลักษณ์เห็นหน้ากูใสไร้หนวดเคราแบบเนี้ยกูแก่แล้ว มึงอย่ามาทำให้กูเหนื่อย เพราะบอกตามตรง ครั้งนี้กูตั้งใจมาอเมริกาแบบเงียบๆราบรื่นไม่ผจญภัย ให้สมกับการมาพักผ่อนครบรอบการกลับมา เพราะไอ้สิ่งที่กูได้จากประเทศนี้ไปเมื่อ13ปีที่แล้ว มันทำให้ชีวิตกูที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้ แม่งเหนื่อยมากเกินไปแล้ว 13 years after ตอนที่1เหนื่อย ผมชื่อเจม ตอนนี้อายุย่างเข้า31ปี เคยเป็นเด็กเรียนเก็บกดเล่นแต่เกมปากหมาน้องชายเกลียดกัดฟันมาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนขจัดความเกรียนแต่ถูกส่งมาเรียนกลางทะเลทรายและจบลงโดยการด่ากราดทุกคนลงไดอารี่ตอนอายุ17จำได้ว่าการขึ้นเครื่องมาต่างประเทศครั้งแรกนั้นพาผมมาถึงที่นี่ในเดือนสิงหาคมปี 2006 และชิบหายอยู่ที่นั่นเป็นเวลา1ปี นับเวลาตอนนั้นจนถึงตอนนี้ ก็ครบ13ปีพอดี จากเด็กเรียนเก็บกดทำอะไรไม่เป็นอังกฤษไม่ได้ ทุกวันนี้ผมเป็นนักเขียนเจ้าของสำนักพิมพ์ที่ทำหนังสือมาเข้าปีที่ 6 กับหนังสืออีก 10 เล่มที่ทำเองทุกขั้นตอน มีเพื่อนสนิทเป็นชาวต่างชาติกว่า 10 ชาติ เดินทางมากว่า 10 ประเทศ พูดภาษาอังกฤษแบบไม่ต้องคิดเป็นชีวิตประจำวัน งานหลักคือการเขียน งานอดิเรกคือการเดินทาง มีได้หลักเป็น passive income จากการขายหนังสือมาเข้าปีที่ 6 อ่านมาถึงตอนนี้คงสงสัยว่านี่เป็นการอวดหรือเปล่า ใช่แล้วกูกำลังอวด แต่วอนอย่าเพิ่งโกรธหรือหมั่นไส้ เพราะการตอบไปแบบ life coach เอาเป็นว่าเดี๋ยวกูลองเล่าอีกแบบแล้วกัน ผมชื่อเจมอายุย่างเข้า 31 ปี กลับมาจากแลกเปลี่ยนต้องมาซ้ำชั้นเป็นเด็กโข่งเรียนกับรุ่นน้อง แต่กลับมาแล้วหัวนอกเลี่ยม รุ่นน้องหมั่นไส้ จบม.ปลาย wannabe ถาปัดกูก็สอบไม่ติด จากเชียงใหม่มาตามฝันในเมืองกรุง เข้ามหาลัยชานเมืองก็โดนแอนตี้จากเพื่อนทั้งภาค เพราะสันดานอาจหาญยกมือค้านทุกคน ทั้งเพื่อนครูบาอาจารย์ ยันหมาข้างอาคาร เข้ารวมการแสดงก็เกรี้ยวกราด จนรุ่นพี่แทบทุกคนเอือมระอา แต่ก็ด้านหน้าทนอยู่จนครบ 4 ปี ปีหลังๆฝันไกลอยากไปโครงการเวิร์ก แต่บ้านไม่มีเงินเลยไปหาลำไพ่พิเศษ ถอยกล้องมือสองไปเป็นช่างภาพ มีความมั่นแต่ฝีมือกระจอก สุดท้ายทำงานเขาพัง เพื่อนที่จ้างเลิกคบไปไม่รู้กี่คน ความรักก็มืดมน เพราะชีวิตมีแต่ความฝัน ความรักไม่ว่าจะกี่ครั้งก็ลงเอยโดยการโดนด่าว่าเป็นคนเห็นแก่ตัว ครั้นจะโอ้อวดความฝันว่าอยากเป็นนักเขียน ใครได้ยินก็หัวเราะ ส่งต้นฉบับไปสำนักไหนก็โดนดอง มีที่หนึ่งตอบกลับมาว่าไม่ผ่านหลังผ่านไปแล้ว2 ปี แต่ด้วยความรั้นกูต้องเป็นให้ได้ สุดท้ายยืมเงินเพื่อน100,000มาพิมพ์หนังสือของตัวเอง ทำเองทุกอย่างตั้งแต่เขียนวาดปกยันจัดหน้า ลดต้นทุนเพื่อให้อยู่รอด มีเงินพอเหลือเดินทางไปเดินทางมา แต่ถึงจุดหนึ่งก็เกิดภาวะเครียด จากการบอกตัวเองว่าต้องทำให้ได้มากกว่านี้ เปรียบเทียบกับคนอื่น กดดันจนสุขภาพพัง พอจะหาความรักมาช่วยปลอบประโลมความเหนื่อยล้าก็เละไม่เป็นท่า สุดท้ายสาหัสกว่าเดิม หนักจนทำหนังสือต่อเองไม่ได้ แต่กูก็ยังรั้นไปต่อ รวมทีมคนอุดมการณ์เดียวกันเปิดออฟฟิศ แต่เปิดมาได้ไม่ถึงปีก็โดนพิษเศรษฐกิจวงการหนังสือเล่น โดนค้างจ่ายเป็นปี จนตังที่ทำมา 5 ปีไม่เหลือ สรุปเจ๊ง จำต้องปิดออฟฟิศ แล้วไล่ทุกคนกลับบ้าน ท่ามกลางช่วงเวลาแห่งความสาหัสและความเหนื่อยล้า ผมกลับมาติดบุหรี่ที่เคยเลิกไปแล้ว เกิดภาวะที่ตื่นขึ้นมาแล้วไม่มีความหวัง ทุกบทความในอินเทอร์เน็ตวินิจฉัยว่ากูกำลังเข้าสู่ภาวะซึมเศร้า ในช่วงเวลาที่ดิ่งเหวไม่มีทางไปที่สุดนั้น ไอ้สตีฟเพื่อนเก่าชาวเวียดนามที่อเมริกา ทักมาบอกว่ามันกำลังจะแต่งงาน กูก็เลยเอาวะ กะใช้จังหวะนี้ restart ตัวเอง เบ่งพลัง บอกตัวเองว่าจะเลิกบุหรี่อย่างเด็ดขาดเป็นครั้งที่2ในชีวิต ยักยอกเงินที่เหลือของออฟฟิศซื้อตั๋วเครื่องบินและบอกสตีฟเพื่อนรัก ว่าจะมาร่วมงานแต่งมันที่ซีแอตเทิลจนมันกรี๊ดตกใจ แผนคร่าวๆ คือหลังจากงานแต่งผมจะเช่ารถกลับไปในที่ที่ผมเคยไป และแน่นอนคืออีเฟรตา ด้วยความหวังว่าการไปอเมริกาครั้งนี้จะช่วยเยียวยา หรือช่วยสรุปอะไรบางอย่างในชีวิต เพราะผมเคยได้ยินมา ว่าหากคุณเจอจุดตันไปต่อไม่ถูกของชีวิต ให้หยุดพักหายใจ แล้วมองย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้น ใครพูดมาจริงไหมเชื่อได้แค่ไหน กูไม่รู้ แต่ที่กูรู้คือกูตัน และกูเหนื่อย เหนื่อยจนกูอยากจะหายไปจากโลกนี้ สตีฟ หลังจากแบกกระเป๋าขึ้นบันไดเลื่อนมาจนเหนื่อย ถึงโซนรอผู้โดยสารมองหาอยู่นานก็เห็นเอเชียหัวดำตัวเล็ก นั่งจิ้มมือถือท่ามกลางฝรั่งหัวทองอีกหลายคน ไอสตีฟเห็นก็ลุกขึ้นมา จับมือทักทายพร้อมด้วยเสียงหัวเราะสำเนียงเวียดนามที่คุ้นเคย Hey, it's been a long time. How many years? เชี่ย โคตรนาน กี่ปีแล้วเนี่ย 13 ปีที่แล้วเรื่องราวของผมกับสตีฟที่อิฟราตาจบลง ในวันก่อนสุดท้ายของการเรียน ที่เด็กปีสุดท้ายอย่างผมได้สิทธิ์การจบเรียนก่อนนักเรียนชั้นปีอื่น มันฝืนความกลัวมาส่งผมเป็นครั้งสุดท้ายที่บ้าน ก่อนที่ผมจะไปปาร์ตี้อำลา ยังไม่กลัวโดนคริสด่า ก่อนล่ำลาขอบคุณกันที่หน้าบ้าน จับมือ shake hand น้ำมูกไหลฟูมฟาย พูดกันอย่างดิบดีว่าสักวันเราจะมาพบกันใหม่ แม้ว่าคำว่าพบกันใหม่ของเด็กอายุ17 จะไม่ต่างอะไรกับเพลง Polycat ที่บอกว่าเราจะไม่พบกันอีก แต่สุดท้าย คงเพราะปาฏิหาริย์ของน้ำมูกไหล เราได้เจอกันอีกตั้ง2 ครั้ง ครั้งหนึ่ง คือตอนที่สตีฟเข้ามหาลัยและร่วมโปรแกรมนักศึกษาแลกเปลี่ยน พอได้ยินคำว่ามาประเทศไทย และมาอยู่จังหวัดเชียงใหม่3 เดือน และรู้ว่าผมอยู่ มันเลยรีบสมัคร จำได้ว่าวันที่เจอกันในรอบ3 ปีนั้น ผมวิ่งขึ้นไปเจอหน้ามันคือกรี๊ดลั่น จับมือทักทายกอดกัน น้ำมูกไหลเหมือนเดิม และครั้งล่าสุด คือตอนที่เรากำลังเข้าสู่วัยทำงาน ผมมา Work and Travel เป็นช่วงที่เริ่มติดบุหรี่ ใช้ยาเสพติด อกหัก ความฝันพังทลาย มันขับรถเบนซ์พาผมไปเลี้ยงอาหารเวียดนามก่อนกลับไทย ปลอบประโลมหัวใจ เสร็จก็พาผมไปส่งที่สนามบิน รอบนั้นน้ำมูกไม่ไหล แต่น้ำตากูไหลแทน เพราะณเวลาที่ผมหมดหวังที่สุดในชีวิตตอนนั้น ผมบอกกับมัน ว่าถ้าผมตามฝันได้จริงๆ เป็นนักเขียนมีชื่อได้เท่านั้นแหละ เราถึงจะได้เจอกัน เพราะบ้านกูไม่รวย ถ้าตามฝันไม่ได้ กูไม่มีวันได้มา และถึงเวลานั้น มึงก็คงจะแต่งงานพอดี 7 years ผมตอบไปสตีฟ ด้วยความสาหัสและสัตย์จริง กูไม่คิดว่ากูจะได้มางานแต่งของมึงเลย จากวัยรุ่นวัยมหาลัยวัยเริ่มต้นทำงาน วัยเผชิญความชิบหาย7ปีต่อมานี้ เราเข้าสู่วัยเริ่มต้นของคนแก่ มีงานมีการเป็นเรื่องราวเป็นวัยผู้ใหญ่เต็มตัว ผมมองสตีฟด้วยความทรงจำ กลับไปตอนอายุ17ปี จากลูกชายร้านทำเล็บที่อพยพมาจากเวียดนามพูดอังกฤษไม่ค่อยได้จากเด็กวงประสานเสียงร้องเพลงเพี้ยนตีลูกเทนนิสไม่ไป จบ high school มันเข้ามหาลัยเรียนวิศวะคอมเรียนจบก็ย้ายเข้ามาทำงานไอทีเล็กๆในซีแอตเทิล ย้ายงานไปมา เดือนก่อนที่ผมจะมาไอสตีฟบอกว่ามันเพิ่งได้เลื่อนขั้นเป็นหัวหน้าแผนก ในบริษัทอีคอมเมิร์ซยักษ์ใหญ่ Amazon ผู้เคยได้รับรางวัลจากเจฟเบโซ แม่งมาไกลมากถ้าเทียบกับร็อบบี้ และอีกหลายคนที่ผมรู้จักในโรงเรียนอีเฟรตา ภายนอกสตีฟไม่ได้เปลี่ยนไปมากบุคลิกมันเหมือนเดิมตัวเท่าเดิมบวมเบียร์ขึ้นนิดหน่อย วิธีการพูดภาษาอังกฤษก็ยังติดสำเนียงเวียดนามไม่ต่างจากเดิม และพอพูดไปทันใดนั้นมันก็ถามกลับ ว่าผมเคยไปอยู่ที่ไหนมาก่อนหรือเปล่าเพราะสำเนียงภาษาอังกฤษผมดีเกินกว่าจะอยู่แต่ประเทศไทย นั่นไงสตีฟมึงยังเห็นด้วยเลยใช่ไหม ไอ้ตอมอแม่งจะกักกู พอเจอกูห่อลิ้นเคาะเสียงเคเข้าไปแล้วไล่ชื่อเมืองได้เท่านั้นแหละหน้าหงายเลย ไม่เห็นเคยได้ยินชื่อเมืองอีเฟรต้าเลยโถทำมาเป็นเถียง ผมก็บอกมันว่าเปล่าเลยผมอยู่แต่ประเทศไทยไปต่างประเทศก็แค่เวลาสั้นๆนานที่สุดที่ออกไทยหลังจากแลกเปลี่ยนคือ3เดือนตอนมาโครงการ work ที่ได้สำเนียงหลักๆคงเพราะกูชอบพูดกับตัวเองเลียนแบบเสียงจากหนังเวลาดูหนังจะชอบออกเสียงตามประโยคทำจนคนนั่งข้างๆหาว่ากูเป็นคนบ้า แรกๆที่ทำกูก็บ้าก็บ้าวะ ไม่มีทางเลือก ไม่ได้เรียนมหาลัยอินเตอร์ไม่มีเพื่อนต่างชาติอยากพัฒนาการออกเสียงภาษาอังกฤษแม่งก็มีวิธีเดียวเลยทำมาตลอด13ปี บอกเลยถึงจะบ้าแต่มัน work นะเว้ย สมัยมา work สาวยูเครนติดกูก็เพราะว่าเขาคิดว่ากูเป็นอเมริกันนี่แหละ <laughs> โม้มันไป ตามภาษาเพื่อนสนิทที่ไม่ได้เจอกันนาน ระหว่างโม้มันก็พาเดินไปถึงสตาร์บัคถามผมว่าจะกินอะไร แต่พอเห็นราคาเครื่องดื่มในสตาร์บัคเท่านั้นแหละผมก็หยุด ไม่รู้ทำไมพอเห็นราคาในร้านพวกนี้ความทรงจำมันย้อนไปตอนเห็นราคาน้ำเปล่าในสนามบินครั้งนั้นทุกที แม้ตอนนี้ กูจะอยู่ในวัยที่หาเงินเองแล้ว อเมริกาโน่ 6.5 เหรียญ สมัยที่มาแลกเปลี่ยน1ดอลลาร์เท่ากับ40 บาท ในขณะที่เชียงใหม่ยังกินข้าวมื้อละ25 บาท เห็นน้ำเปล่าตอนนั้นขวดละ40 บาทกูนึกว่าทอง ตอนนี้1ดอลลาร์เท่ากับ30 บาทกูอยู่กรุงเทพกินข้าวมื้อหนึ่งเสีย150 บาทเป็นเรื่องปกติ อเมริกาโน่ 6.5 เหรียญ195 บาท ราคาดูแพงกว่าสตาร์บัคไทยไม่มากก็จริง แต่ถ้าดูไม่ผิด นี่เป็นราคาที่ถูกที่สุดในร้าน พอเห็นผมยืนคิด สตีฟก็พูดขึ้น เฮ้ย เดี๋ยวกูเลี้ยงเอง พูดต่อว่าตอนนี้ที่นี่ก็ราคาประมาณนี้แหละ ค่าครองชีพในละแวกซีแอตเทิลมันสูงขึ้น จากการที่เมืองมันขยายเพราะมี3บริษัทระดับโลกมาใช้เมืองนี้เป็นฐาน ที่อยู่มานานแล้วก็โบอิ้งอีกอันก็ Microsoft และน้องใหม่ไฟแรงล่าสุดอย่าง Amazon ที่มันทำงานอยู่ 3 บริษัทเนี้ยทำให้ราคาทุกอย่างในเมืองนี้แพงกว่าเมืองอื่นเกือบเท่าตัว ราคาที่นี่แทบจะขึ้นเป็น2เท่าในเวลา5ปี แต่มึงอย่าคิดเยอะ อยากสั่งอะไรก็สั่ง บอกต่อว่า ตลอดช่วงเวลางานแต่งงานเนี้ยมันตั้งใจจะจัดการค่ากินค่าอยู่ให้ผม ให้สมกับที่ผมอุตส่าห์ซื้อตั๋วเครื่องบินมาหามันจากไทย และคุ้มกับการเจอกันอีกครั้งในรอบ7ปี ได้แต่ตอบไปตามมารยาทว่าเฮ้ยไม่เป็นไร แต่ในใจก็ดีใจ เพราะการเงินกูสาหัสอยู่ เงินที่ใช้บินมาที่นี่กูก็ยักยอกออฟฟิศตัวเองมา ผมหยิบอเมริกาโน่ซดเข้าปาก เดินตามสตีฟ พลางคิดต่อในใจ ว่าการที่ต้องมามีชีวิตอยู่ในเมืองที่ค่าครองชีพสูงขนาดนี้ มันต้องเหนื่อยขนาดไหนวะ